ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายห่า ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไปมีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีเลยไป
ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธา ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายห่า ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไปมีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีเลยไป
ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธา ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง